สวัสดีครับทุกคนวันนี้มาพบกับผมนะครับ Shinee Detective นะครับกับเกม Digimon Master Online วันนี้เซิร์ฟอัปเดตแล้วนะครับ ประจำวันที่ 25 กรกฎาคม 2567 นะครับ มีอะไรบ้างสรุปง่ายๆ ไปดูกัน อย่างที่หนึ่งนะครับ ดันกันคูมอนมีกล่องมาให้แลกทั้ง 2 แบบแล้วนะครับ โดยแบบแรกกล่องกันคูมอนทุกคนสามารถมารับ quest ฟรีได้ที่แฮกมอนนะครับ จะเป็นกล่อง ที่ถูกล็อกนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งกล่องจะเป็นกล่องแบบเติม ซึ่งกล่องแบบเติมเนี่ยคือกล่อง ที่ต้องซื้อในช็อปนะครับ ในราคา 600 บาท 1 ID ซื้อได้ 1 ครั้งเท่านั้น เลือกตัวละครที่เราจะซื้อ อันนี้ไม่ได้บังคับให้ซื้อ เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันว่ากล่องนี้ได้อะไรสำหรับกล่องแบบธรรมดากับแบบเติมเนี่ย มันจะติดตัวอยู่เราติดตัวกับเราไปตลอด เรามีหน้าที่นะครับ รับบัตรกันครูวันละ2ใบ ทุกวันอยู่แล้วนะครับ ดันนี้เราต้องรับอยู่แล้วนะ ไปลงวันที่เราอยากลงนะครับ ดันกันครูก็จะ fix ไว้ว่าดันไหนได้อะไร เราก็ไปลง ทีนี้เวลาลง1ครั้งจะได้ ใบรับรองมานะครับ จะได้ใบรับรองลักษณะแบบนี้มา นี่เขาจะให้ใบรับรองมาแบบนี้ทุกครั้งในตอนลงดันกันครูนะครับ ได้มาทั้ง2แบบ การ craft ได้เรื่อยๆเลยตั้งแต่เลเวล1จนถึงเลเวล20 ทั้ง2กล่องทั้งกล่องฟรีแล้วก็กล่องเติมนะครับใครมีกล่องฟรีก็ craft กล่องฟรีไป ใครมีกล่องเติมไปเติม600มาก็เติมไป ทีนี้มาดูของรางวัลกล่องฟรีธรรมดาเลเวล1แสงแดง แสงฟ้า เหรียญหายาก อุปกรณ์ชาร์จพลัง backup 4 แสงแดง แสงฟ้า เหรียญหายาก อุปกรณ์ชาร์จพลัง backup disc Jump Booster หินฟ้า หินส้ม การ์ดเปิด โคนชั้นยอด จัมหินฟ้า หินส้ม การ์ดเปิด โคนชั้นดี นี่คือกล่องฟรีที่ทุกคนจะแลกได้ อันนี้เป็นสายเติมเราเสีย600 บาทเราได้อะไรบ้าง ไก่อิ่มจูใจ Data กลาง ชื่อ 30 วัน ออร่า 30 วัน backup 5 4 ชิ้น ที่ชาร์จ 60 ชิ้น backup disc 30 การ์ดเปิด 60 หินส้ม 12 แลมอน 2 ตัว หินฟ้า 12 ก้าวข้าม 20 โฮเม 7 ชั้นยอด 5 ดิจิโคนชั้นดี มีชุดแต่งกายอากุมอนไทจิที่ชาร์จได้นะ 30 วัน แล้วก็ชุด เวลนะครับ มี XI 30 วัน ออร่า 30 วัน แม่เหล็ก 30 วัน แล้วก็ตั๋วแลกเปลี่ยนระดับ 5 1 ชิ้น สำหรับเลเวลสุดท้ายตั๋วแลกเปลี่ยนระดับ 5 1 ชิ้น มันจะเป็นแบบนี้นะครับ เมื่อเรา craft ถึงเลเวล 20 จะได้ตั๋วมา 1 ตั๋ว เราก็เลือกได้เลยเป็นไข่แทบทุกตัวในเกม เราก็เลือกมาตัวหนึ่งที่อยากจะได้ ฉะนั้นการเติม 600 เนี่ยก็หมายความว่าเราก็จะได้ของที่หลากหลายอย่าง อยู่ในเดือนเดียวกัน มันจะอยู่กับเราไปนานเลยนะครับ จนอยู่กับเราไปอีกนาน จนกว่าจะมีกล่องมาอีกรอบนึงน่ะ ฉะนั้นเก็บกล่องไว้ ไม่มีปัญหา ยังไม่มีหมดอายุใน patch นี้ patch นี้ก็ไม่หมดจนกว่ากล่องเราจะเผลอทิ้งอ่ะ ถ้าใครทิ้งกล่องไปก็จบ สมมุติว่า patch นี้เรา craft ได้แค่นี้ ไม่เป็นไร patch หน้าเราลงดันอีก เราก็ craft ต่อจน ตราบใดที่เรายังลงดันกันครูได้ตลอดนะครับสำหรับอันนี้ก็เป็นกล่อง ดันกันครูที่เพิ่งอัปเดตมานะครับผม อัปเดตอย่างที่2นะครับก็คือดิจิมอนใหม่ใน patch นี้สำหรับใครที่ชอบ X7 นะครับ X7 Superior Mode ระดับ U นะครับระดับ U ถ้าใครอยากรู้ว่าตัวมันเป็นแบบไหนนะครับ
じゃあ遊ぼう校長先生。
ดูข้อมูลในสารานุกรมเอาก็ได้ แล้วก็พิมพ์คำว่า ชาวมอน ชาวมอน
どうしてギルモン好きなとこ行けないの？
นี่ครับ X7 Superior Mode ระดับ U นะครับ เป็นสาย Data เหล็กประเภท VB ก็คือเป็นตัวที่ค่อนข้างเก่งเลยล่ะ เก่งสุดๆแล้วล่ะ stat มันระดับ U เราจะได้มันก็ต่อเมื่อ
じゃあ遊ぼう校長先生。
เราไปสุ่ม นะครับ ในตู้มีให้สุ่มสำหรับ Superior Mode นะครับ นี่ครับ Summon Data สำหรับตู้ Superior Mode คือตู้นี้นะครับ การันตี 150 ครั้ง ครั้งที่ 150 จะได้แน่นอน ซึ่งเป็นกล่องนะ ในกล่องนี้ยังเปิดได้อีก ในกล่อง Final Cross นะครับ จะมี Great Cross ที่ปลด X7 นะครับมี Burning Locker มี Final Cross Alpha แล้วก็ Final Cross Beta ซึ่ง Burning Locker เนี่ย จะต้องปลด ของ Superior Mode เอง ส่วน Final Cross Alpha เนี่ยปลด ชาวมอน X7 Superior Mode ของ Greymon C แล้วก็ Final Cross Beta ปลดชาวมอน X7 Superior Mode ของ Mailbird Damon มี 3 ตัวกลายร่างกันอยู่แล้วใช่ไหม X7 ทีนี้เนี่ยให้ Great Cross มา Great Cross คือที่ปลด X7 ตัวเดียว แต่ คนที่จะเล่นนะครับ ก็จะต้องมี 2 ตัวด้วยกันก็คือ Omega Chalmon กับ Chalmon DX นะครับซึ่ง Chalmon DX เนี่ยมีมาขายใน patch นี้นี่ โอเค Chalmon DX แปลงร่างได้ แต่ Omega Chalmon ร่างแรก
どうしてギルモン好きなとこ行けないの？
ไม่มาขายใน patch นี้ก็เลยคิดว่าอาจจะต้องรอโปรโมชั่นประจำเดือนออกมาก่อนอาจจะอยู่ในนั้น หรือไม่ก็นั้นก็ต้องรอ patch หน้าเลย ฉะนั้นทางที่ดีถ้าคนจะเล่นสายนี้เนี่ยต้องซื้อแพ็กเกจ Chalmon DX เก็บไว้ 1 แพ็คก่อน
どうしてギルモン好きなとこ行けないの？
นะครับ ไม่งั้นน่ะ เล่นไม่ได้แน่นอน X7 ที่สุ่มมานะครับผม ราคาของตู้นี้นะครับก็เราจะใช้ตั๋ว นี่ครับเป็นสีเขียว Superior Mode ใช้ตั๋วสีเขียวนะครับลดราคา 30% เหลือตั๋วละประมาณ 200 บาท 200 บาทนะครับ เราจะสุ่มครั้งละ นี่สุ่มครั้งละ 2 ใบ ฉะนั้นครั้งหนึ่งต้อง 400 บาท 150 ครั้งก็ 60,000 พอดีนะครับในการการันตีนะครับ 60,000 ถ้วน ก็การการันตีหมายความว่าในกล่อง 150 อ่ะ ตอนครั้งที่ 150 อ่ะ เราได้แน่นอน แต่ก่อนหน้านั้น 150 ครั้งอ่ะอาจจะได้อีกครั้งก็ได้ตาม rate อาจจะได้ของอย่างอื่น ก็ได้เยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะครับ อันนี้ก็ แล้วแต่สำหรับใครที่ชอบสุ่มตัวใหม่ บัฟสารานุกรม ใครที่ปลดตัวใหม่จะได้บัฟสารานุกรม เป็น deck ของ Superior Mode เองโดยเฉพาะเลย ก็คือข้าคือราชาของดิจิมอนแห่งอนาคต เพิ่มความเร็วในการโจมตี 18%เพิ่ม skill 70%แล้วก็เลือด
じゃあ遊ぼう校長先生。
40%นะครับ นอกจากนี้ยังมีฉายาประจำตัวด้วยนะครับ ฉายาก็จะเป็นฉายาเกียรติยศแห่งดิจิคอร์สนะครับ เพิ่ม skill ธาตุเหล็ก 15%โจมตี 500 แล้วก็เลือด 2,000 dungeon ต่อไปเป็น dungeon ซูซานโอมอน นะครับสำหรับ dungeon การทำลายล้างและการฟื้นฟูอยู่ที่ดีเทอร์มินอลตรงนี้นะครับ แล้วก็ เงื่อนไขการลงคือ Tamer ต้อง 140 แล้วก็ดิจิมอนต้อง 140 นะครับ รับบัตรได้โดยการใช้ร่องรอยซูซานโอมอน 3 ชิ้น อันดับแรกเลยทุกคนจะต้องเปิดจดหมายมา เพราะว่า GM อ่ะเขาจะให้จดหมายเรามาทุกคนจะได้ร่องรอยมา 6 ชิ้น 6 ชิ้นเนี่ย เวลาลง 1 รอบใช้ 3 ชิ้น ฉะนั้น 6 ชิ้นก็ลงได้ต้อง 2 รอบแล้ว
どうしてギルモン好き
เป็น dungeon ที่ผลิตไอเทม Cost Loader แบบใหม่
どうしてギルモン好きなとこ行けないの？
นะครับ Digicost Loader แบบใหม่ขั้นสุดท้ายจะเป็นแบบนี้นะครับ เป็นแบบนี้ Cost Loader DC d u s เนี่ย ใส่ chipset ได้ 6 ช่องแล้วก็ความแรง 70%มี loader ซากุระกับ loader ใบเมเปิลนะครับมันจะมีอยู่ 2 แบบ ใครเลือกแบบไหนก็เริ่มต้นเลย
どうしてギルモン好きなとこ行けないの？
ทีเนี้ยมันใส่ได้ต้อง 6 chipset แน่ แต่เงื่อนไขก็คือ dungeon นี้แรงมากนะครับ แล้วมีระยะเวลาจำกัด 20 นาทีด้วย ถ้าไม่ผ่านเนี่ย ก็ จะไม่ได้ของอะไร ผมแนะนำดันนี้เนี่ย ควรจะ ปั้นดิจิมอนให้ late game สุดๆนะครับ late game แบบสุดๆเลยนะครับ late game แบบสุดๆเลยถึงจะลงได้
どうしてギルモン好きなとこ行けないの？
เรามีหน้าที่รับบัตรได้อย่างเดียวนะครับ รับบัตรจากทางเมลเมื่อกี้หนึ่งรอบ แล้วก็ให้ทุกคนกดที่เครื่องหมายตกใจมุมขวาล่างจะมี quest การเรียกตัวของโบโคมอนตัวนี้
じゃあ遊ぼう校長先生。
จะมีก็ต่อเมื่อทุกคนต้องเวลเทม140 ก่อนนะ ถ้าใครยังไม่เวลเทม140 quest ในดิจิไวจะไม่ขึ้น แล้วเราก็จะไม่สามารถมารับ quest ประจำวันโบโคได้ เขามีเงื่อนไขอยู่ต้องเทม 140 กับ
どうしてギルモン好きなとこ行けないの？
เลเวลมอน 140 นะครับ อัปเดตต่อไปจะเป็น quest การรับของฟรี อีเวนต์นี้มีแจกของฟรีนะ แต่ไม่เยอะเท่าไหร่ ให้ทุกคนมาที่ NPC 2 ตัวนี้นะครับ ก็คือจะเป็น quest ให้เราทำนะครับ quest ชาวมอนจะมีถุงถุงหนึ่งซึ่งเขาจะให้เราอ่ะไปกำจัด
イグドラ シルへの侮辱は聞き捨てならん。
Superior Mode ด้วยตัวเอง นะครับกำจัดเสร็จ ใน B3 เนี่ยในชั้นใต้ดิน B3 กำจัดเสร็จจะได้ ของรางวัลมา 1 กล่องนะครับ โดยเป็นถุงแบบนี้เปิดมาจะมีสิทธิ์ได้ของรางวัลรางวัลจะมีสิทธิ์สุ่มได้กล้วยกล่องสุ่ม buff Data กลางผลนางฟ้าแล้วก็ backup disc ส่วนอีก quest หนึ่งเป็น quest ของอามาดิมอน นะครับรับ quest 1ตัวเขาจะให้เราไปตีซีเกมอนที่จะเกิดทุกๆ 10 นาทีใน map โยโก เมื่อตีเสร็จ ของรางวัลที่จะได้จะเป็นคูปองร้านค้า 1 เหรียญต่อ 1 วันนะครับ เราจะต้อง craft ตรงนี้นะ เห็นไหมครับ 1 เหรียญต่อ 1 วัน เราสามารถเก็บเหรียญเยอะๆ แล้วมาเลือกตัวที่เราอยากได้ได้นะครับ อย่างเช่น
イグドラシルへの侮辱は聞き捨てならん。
คูปองเลือกดิจิมอนโจเกตก็น่าสนใจนะครับ ใครที่แลกคูปองมาโดยใช้ 15 เหรียญเนี่ย เอามา craft ได้ตรงเอเลตรงนี้นะครับ ก็จะเลือกไข่ระดับ 5 ได้เลย 1 ตัว หรือจะเป็นพวกช่องส่วนขยายที่ราคาค่อนข้างสูง เนี่ยครับช่องส่วนขยายตรงนี้ใช้ 5 เหรียญเองที่จะทำให้เราปลดล็อกช่องที่ถือด้านบนได้นะครับ มีช่องดิจิมอน ช่องคลังช่อง seal แล้วก็ช่องกระเป๋าเนี่ยครับที่น่าสนใจ
イグドラシルへの侮辱は聞き捨てならん。
ก็อันนี้เป็นของฟรีที่เอาไปเก็บได้นะครับ อัปเดตต่อไปเป็นเรื่องของการแลก seal นะครับ ระบบ seal จะเป็นระบบที่เอาไว้เพิ่ม stat ตรงนี้นะครับมี seal ที่มาใหม่ด้วยนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็น seal ที่มาจากดันซูซาดันนั้นแหละที่มันลงยากๆ อาจจะไม่ได้ แต่ว่ามี NPC ลิลิมอนตรงนี้นะ ที่เราสามารถเอา seal ทองที่หาได้จากทุก map เลย เอามาแลก seal ดีๆ ได้ seal บอสซามอนก็ดีเนี่ยบอสซามอนก็ดีหายากอยู่นะครับเอา seal ทองมาแลกอัตราก็จะเป็นอัตราที่เขาแลกนะครับ ส่วน seal rare เนี่ยผมแนะนำให้แลกแค่ใบเดียวไว้ เพราะว่ามันสูงมากใช้100ทองเนี่ย ให้แลกแค่ใบเดียวติดไว้ นะครับ
どうしてに。
อัปเดตต่อไปเป็นอัปเดตการปรับปรุงการโจมตี คือบอสสนามหรือบอส map ทั่วๆไปเนี่ย มันจะมี buff ลดความเสียหาย 99% 15 วิตอนเกิด พอมันเกิดปุ๊บเนี่ยบอสจะไม่ตายในทันทีนะ บอสจะเป็นอมตะ 15 วิ แต่เราสามารถทำ damage ได้เลย มันทำให้เราสามารถแจมได้ โดยเฉพาะพวก บอสนกใหญ่ ชิบูย่า โตเกียวแวม อะไรพวกนี้ได้ผลหมด ชินจูกุดิลิเปอร์ตะวันออกตะวันตกได้ผลหมด map เวอร์ชันมีหมด แล้วก็ลกล้างไปถึงสไปโรโมเทนมีหมด แล้วที่สำคัญคูวาเอเทสกันเกมอนเอเทมอนตัวเล็กตัวใหญ่ ที่ปัญหาเราจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อเอเทเล็กอะ่ะพอมันเกิดปุ๊บเลือดมันน้อยมาก แต่ครั้งนี้ถ้ามันมี buff นี้เกิดขึ้นเกิดปุ๊บเราจะมีเวลา 15 วิ ให้เราได้แจม หลังจากนั้นมันจะตายลง มันจะทำให้เราตีทันนะครับ อันนี้ก็จะเป็น buff ของบอสสนามตอนวิ่งทัวร์นะครับผม แล้วก็ปรับปรุงเรื่องของไอเทมทับทิมต่างๆ ตอนนี้ไอเทมต่างๆที่เป็นการกดเลเวลดิจิมอนเนี่ย มันกดได้ไวแล้วนะครับ เราสามารถกดปุ๊บ cooldown แป๊บเดียวเท่านั้น ไม่ใช่ cooldown 2 นาที เหมือนแต่ก่อนแล้วนะครับ อันนี้ก็ทำให้เรากดได้ง่ายขึ้น แล้วก็ใครที่เล่นดุกชิน F3 ของดุกชินจะมี buff พิเศษด้วยนะครับ เพิ่ม skill 20% นะครับของดุกชิน ซึ่งปกติ เกมก่อนหน้านี้มันไม่มี เนี่ยมันต้องเอาปรับมามี ซึ่งตอนนี้เขามีแล้วนะ ก็เพิ่มความแรงให้กับดุกชินได้นะครับ F3 อัปเดตต่อไปเป็น dungeon สำหรับการเวล นี่ครับห้องเวลจะเป็นกาบูตรงนี้ที่ขึ้นปรากฏเขียวๆรูปรถไฟเนี่ยครับเขาจะเปิดอยู่ 2 ช่วงนะครับของดัน วันจันทร์ถึงศุกร์6โมงถึง2ทุ่มแล้วก็3ทุ่ม ถึง5ทุ่ม นะครับส่วนวันเสาร์อาทิตย์จะเปิด 3 ช่วงเลย 11 ถึงบ่ายโมง4โมงเย็นถึง6โมงแล้วก็2ทุ่มถึง4ทุ่มการที่เราจะเวลในห้องเวลนี้เนี่ยเขาบอกว่าเลเวลมันสูงสุดถึง120เลยนะ การที่เวล120ได้แสดงว่ามันสามารถเวลทุก ไปเรื่อยๆได้จนถึง130 140อะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ขึ้นอยู่กับว่าปาร์ตี้เราจะเวลได้ดีแค่ไหนนะเพราะว่า ถ้าเราตีมอนได้ช้าหรือตีวันได้น้อยเนี่ยเราก็เวลได้ช้าเมื่อเข้ามานะครับจะปรากฏห้องเวลแบบนี้นะครับแต่ว่าปัจจุบันน่ะ เหมือนปัจจุบันเกมน่าจะยังบั๊กอยู่เพราะว่าห้องเวลมีแค่แนวเดียวแนวศูนย์โดยห้องแรกเนี่ย level limit อยู่แค่60มันจะเวลได้แค่นิดเดียวอาจจะเวลได้แค่ช่วงแรกๆผมอาจจะแนะนำให้เพื่อนๆไปเวลห้องที่เป็น100เพื่อนๆจะต้องเดิน ทะลุไปเรื่อยๆอันนี้เพียง มันมี4ห้องใช่ไหมอันนี้คือห้อง1เพื่อนๆจะต้องเดินทะลุไปเป็นห้อง ห้องที่2จะเป็น เวล100แล้ว ส่วนห้องที่4เนี่ยจะเป็นเวล120อันนั้นก็จะได้เยอะหน่อยนะครับ แล้วก็คนน่าจะเวลกันเยอะเลยล่ะ นะครับการเวลที่นี่ก็ หาปาร์ตี้กับเพื่อนเวลที่ใกล้กันแล้วก็ตีกันเลยนะครับโดยที่เราต้องอยู่แนวเดียวกันด้วยถ้าเพื่อนๆอยู่แนวห้อง2เนี่ยจะปรากฏมอน101แบบเนี้ยหน้าเวลอยู่นะครับแบบนี้หน้าเวลห้องเวลจะมอนไม่ค่อยแรง
ギルモン進化。
เนี่ยครับเราสามารถ skill ที2ทีมันก็ตายแล้วนะครับ เนี่ย มันจะได้เวลเห็นไหมครับผมยังไม่ได้กด booster อะไรเลยผมก็ได้มา600,000แล้วนะครับถ้าอยากได้เวลมากกว่านี้ก็เดินทะลุไปห้องที่4นะครับห้องที่4ห้องที่3ห้องที่4นะครับ อันนี้ก็เป็นกิจกรรมห้องเวลที่นานๆจะมาทีนะแต่ผมบอกก่อนว่าปัจจุบันน่ะการเวลมันมีหลายแบบมีการเวลที่นี่การเวลแบบมูเกน นะครับให้เพื่อนดึงไปหรือกิลดึงไปแล้วก็การเวลที่ map ดีลิเปอร์ตะวันออกอันนั้นก็จะได้เวลที่ไวกว่า อีกแบบนึงนะครับสำหรับ การเวลก็เลือกเอาว่าเราสะดวกแบบไหนนะครับผมสุดท้ายแล้วก็จะเป็นในเรื่องของสินค้าเติมอะไรน่าสนใจบ้างนะครับเรามาดูสินค้าเติมหลักก่อนสินค้าเติมหลักเนี่ยถ้าเป็นเซตอุปกรณ์โสดเนี่ยจะเป็นเซตคล้ายๆชุดอากูมอน อันนี้ไม่ชัวร์ว่าชาร์จได้ไหมนะครับไม่ชัวร์แล้วก็ชามอน DX อันนี้ก็น่าสนใจเพราะว่าใครที่เล่นสาย X7 น่าจะต้องซื้อไว้แล้วก็อันนี้ตั๋วโอเคอันนี้ผ่านไปส่วนเซตแม่เหล็กจะหมดภายในวันนี้นะครับแล้วก็กล่องกันครูอันนี้บอกไปแล้วนะครับแล้วก็กล่อง level up ในนี้จะมีชุด น้องใหม่กับชุดอากูมอนแบบชาร์จได้มาด้วยทีนี้ผมรู้สึกว่า ชุด2อันเนี้ยทั้งชุดใหม่กับชุดอากูมอนไหนก็อยู่ในดันกันคูเหมือนกันผมจะให้เพื่อนๆเลือกว่าถ้าเพื่อนๆจะเอาแค่ชุดอะเพื่อนๆเติม450ก็ได้เพื่อเอาอันนี้มาเก็บไว้บางคนไม่เคยมีหรือไม่มีชุดชาร์จตลอดก็เอาอันนี้มาเก็บไว้แต่ถ้าเพื่อนๆจะซื้อ 6,000 อยู่แล้วในนี้มีอยู่แล้วนะครับ ในเลเวลประมาณเลเวล16 17อะมันมีอยู่แล้วก็ไม่ต้องมาเติม450ไม่งั้นจะเสีย ฟรีๆมันเยอะไปนะครับก็เลือกสักอันหนึ่งนะครับสำหรับชุดเวลที่ชาร์จได้กับ ชุดสีเหลืองอะไรเงี้ยทีนี้มันมี limited อีกอันนึงนะครับ1 ID ต่อ1ครั้งเท่านั้น400 บาท เป็นการเพิ่ม skill DigiCode นะครับ ถึง 25 เลยของไทยเนี่ยไม่มี craft ฟรีจนถึงเลเวล 25 เพิ่ม limit ของ skill ให้มันไปถึง 25 เลยตอนนี้เรา 10/10 อยู่ก็จะเป็น 15/15 20/20 25/25 เมื่อซื้อในแพ็คนั้นแล้วเนี่ยก็เอามาแลกต่อ ตรงนี้นะครับ โดยที่เราจะแลกเนี่ย เราจะแลกเป็นประเภทไหนก็เลือกตรงตามดิจิมอนที่เราใช้อย่างเช่นใครใช้ดุกชินกาโกชินเนี่ยมันเป็นดิจิมอนประเภท Burst Mode อันนี้ต้องสำคัญต้องระวังมากๆไม่งั้นแลกผิดชีวิตจบ มันยึดติดหมดเลยเราต้องใช้เอง ถ้าเป็นพวก Burst Mode มันจะบอกอยู่แล้วว่าดิจิมอนเราเป็นประเภทอะไรให้ดูตรงคำนี้ อย่างตรงเนี้ยร่างสุดยอดก็ต้องแลกร่างสุดยอดถ้ามันเขียน Burst Mode ก็ต้องแลก Burst Mode ถ้าเขียนโจเกตก็ต้องแลกโจเกตนะครับดูตามที่มันเขียนให้แลกเหมือนกัน15แลกอะไร20แลกอะไรและ25แลกอะไรแล้วเราค่อยใช้ทีละขั้นของดิจิมอนตัวนั้น เลเวล skill ของเราเนี่ยมันก็จะ craft ไปสุดได้นะครับ มันยังมีอีกนะของ limited ต่างๆ300 บาทก็จะมีแพ็คสุดยอดคูณอยู่ในนี้ด้วย1แพ็คแล้วก็ชั้นยอดชั้นดีต่างๆนะครับหน้า2 90 บาทจะเป็นช่องดิจิมอนช่องคลังช่องกระเป๋านะครับแล้วก็400 บาทจะเป็นเหรียญ ระดับ5เลื่อนได้อีก1ตัวสำหรับคนที่มีที่ปลดแต่ไม่มีไข่เนี่ยอยากจะซื้ออันนี้แลกก็แลกได้เลยนะครับโดยเอามาแลกตรงนี้นะครับนี่ เหรียญแรกเราก็จะเลือกได้เลยอย่างเช่นใครได้ซากุยาก็แลกเลนาใครได้กิล ดุกมอนชินก็แลกกิลมอนอะไรแบบนี้มันก็ไม่เสียเวลาดีสำหรับแพ็ค limited สำหรับไอเทม Memory Skill โจเกตนะครับ ให้เราซื้อที่นี่เท่านั้นนะครับ กล่องเมมโจเกตจะมีอยู่ 3 กล่องนี้เท่านั้น โดยในกล่องนี้จะแยกเป็นส่วนๆนะ จะไม่เหมือนกันนะครับ อย่างเช่นกล่อง Memory Skill Virus เนี่ย มันจะมี Ruler of Light หรือเมมแสงเลเวล 3 อยู่ด้วย ดินเลเวล 3 ของฟานชินนะครับ ไฟเลเวล 3 ของ X7 ก็จะอยู่ในกล่องไวรัส ส่วนกล่อง Data นะครับ กล่อง Data จะมีมืดเลเวล 3 ใส่ให้พวก Seed Darknet ที่เป็นโจเกตนะครับ จะอยู่ในนี้ ส่วนถ้าเป็นกล่อง VA นะครับ กล่อง VA จะมีฮิวเดี่ยวฮิวหมู่เลเวล 3 สำหรับสายฮิวนะครับ ที่เป็นเอาไปใส่ให้โจเกต ถ้าอยากได้พวกฮิวไปใส่โจเกตเนี่ยก็ต้องเป็น VA นะครับ อันนี้ก็ต้องเลือกตามนี้เท่านั้นนะครับ ตามนี้เท่านั้นมันจะมี list บอกไว้นะครับแบบนี้ทั้งหมดก็ประมาณนี้เท่านั้นนะครับ วันแรกยังมีบั๊กอยู่บ้างนะครับ แล้วก็บอกก่อนว่าตัวไหนที่ยัง stat คูณ 2 อยู่ ก็ยังคูณเหมือนเดิมไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลยนะ นี่เป็นโชคดีสำหรับคนที่ได้ตัวบั๊กมาเล่นนะครับ ตัวที่ stat คูณ 2 ก็เล่นได้ยาวๆเลยนะครับ ปั้นได้ยาวๆ แล้วก็ patch นี้ dungeon ซูซาวันแรกอย่าเพิ่งลง เพราะว่าผมลงไปแล้วแล้วค้างแล้วออกไม่ได้ เข้าเกมไม่ได้เลย เพราะว่ามันค้างอยู่ในดันนั้นต้องรอเกมแก้นะครับซูซารับบัตรไว้อย่างเดียวก่อนนะครับ dungeon ซูซานะครับส่วนอื่นๆเนี่ยรู้สึกว่าวันแรกจะมี lag บ้าง อาจจะต้องรอปรับนิดหน่อยนะครับ เพราะว่ามันอาจจะหน่วงๆหน่อยนะครับสำหรับวันแรกก็ ขอให้ทุกคนเล่นอย่างสนุกสนานนะครับ แล้วก็ปั้นอย่างเต็มที่เลย เพราะว่า patch นี้ก็เหมาะกับการปั้นอยู่นะครับเอาล่ะวันสำหรับวันนี้การสรุป patch ของวันนี้เพียงเท่านี้ก็ไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ